สวัสดีครับพี่น้อง สู่ผู้สู่คนครับผม มาพ้อกับจ่าบอลอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้จ่าบอลได้แนวแซ่บๆ ฝากต้อนพี่น้องครับผม เป็นซั่วงัวน้อยเด้อครับพี่น้องเด้อ แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ แจ่วพร้อม เบ้ย เนื้อแหม เนื้องัวน้อยเด้อพี่น้อง ซดคำใหญ่ๆ ขมอำลำพร้อม อย่างคัก ใส่กับแจ่วแดงๆ พี่น้อง ซดอีกรอบหนึ่ง ของแท้ เนื้องัวน้อยพี่น้องเอ้ย มันเปื่อยไวคือหยังนี่ ตอนใหญ่ๆ เลย จุ่ม โอ้ย สุดยอด เปื่อยๆ เลยครับเนี่ย อ่อนอวยๆ เลย คำใหญ่ๆ พี่น้อง คำใหญ่ๆ โอ้ย แม่ อื้อหือ แซ่บ ปกติก็ต้มกินธรรมดาพี่น้อง เป็นต้มรวม ต้มเครื่องใน แต่มื้อนี้ครับผม ได้เป็นเนื้อรวม เนื้อแท้นะพี่น้อง เป็นเนื้อแบบเนื้องัวน้อย นุ่มขนาดเลย ต้มคราวหนึ่งก็เปื่อยแล้วนะ นะ นี่พี่น้อง เป็นก้อนเลยเนื้อ ตักสู่พี่น้องเบิ่ง คำใหญ่ๆ เด้อพี่น้องเด้อ คำใหญ่ๆ คำใหญ่ๆ แซ่บๆ นำกัน เนื้อนุ่ม เป็นก้อนเลย นี่ สด เอาครับพี่น้องครับ มื้อนี้จ่าบอลพาพี่น้องมาแซ่บๆ ครับผม ต้มซั่วเนื้องัวน้อยนะพี่น้องเด้อ ทั้งเปื่อยทั้งสดใส่แจ่ว โอ้ย คักขนาดนั้นพี่น้องเนาะ เอา จั่งใดคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับพี่น้อง คลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่ ขอบพระคุณหลายๆ ที่พี่น้องติดตามรับชมครับผม ขอบพระคุณหลายๆ ครับผม